แล้วก็มันก็บ่เป็นทางการพันที่เป็นจริงคือตีสองตีสามตีสี่ตีห้า
อ๋อ
ค่ะ
อันนี้
มันคิ้วมันแม่น
อ๋อคันฝันช่วงนี้มันสิแม่นเลย
จ้า
อืมแม่กับมีความมั่นใจเนาะคันได้ฝันช่วงนี้
จ้า ถ้าคันได้พันช่วงนี้คันทุ่มหนึ่งสองทุ่มไปเลยยายก็บ่เอาดอกความพันนั่น
อืม
คันหลังจากหกทุ่มมาตีหนึ่งตีสองไปเลยมันจังสิคิ้วมันจังสิเป็นอันนั้น
สิบ่จับเอา
นี่ยังเกาะซั่วๆนี่
<laughs> แต่
มันจังซั่วบอกอีแม่ว่าบางหัน
มันจังซัว
โอ้
มันบอกว่าสิมีโชคสิหมาน
แม่นแล้วก็มันก็บ่เป็นทางการพันที่เป็นจริงคือตีสองตีสามตีสี่ตีห้า
อ๋อ
ค่ะ
อันนี้มันทั่วประเทศทั่วโลกพุ่นละแม่คันผู้เห็นผู้เบิ่งคลิป
เขาเจ้าโทรมายังตามเลขแม่อยู่
อืม
เลขแม่แล้วมัน
ก็
อืม
บ่หลายเลขบ่หลายโต
ก็ โทรมามื้อเมื่อวานนี่ก็โอ้ยจนอยากเป็นสองชั่วโมงพุ่นล่ะคุยอะคุ้ณพระเด้อั่น
โอ โอ
อื้ ม
หมายความว่าคือเขาเจ้าก็สิมั่นใจในความฝันของแม่เนาะ
แม่นเพิ่นว่าเพิ่น
แม่บอกเพิ่นไปว่าจังไดบ้านนี่
เดี๋ยวแม่ก็บอกอันคือเว้า
เลขค่าใจบอกกับเลขฝันบ่
เลขค่าใจนี่กับเลขพันนี่แล้วกัน ว่าอันแปดแปดนี่แหล้วอันที่เบิ่งอยู่ในป่ามันก็มีแปดแปดก็เลยว่าคันว่าอันนั่นก็สามต้นนั่นก็คือสองแปดเจ็ดแม่ก็ว่าจังซี่ล่ะบ่
เลขค่าใจนี่แปดแปด
จ้ะซื้อไว้สามแปดแปดนั่นสามใบ
ค่ะ
แล้วก็ศูนย์แปดแปดอีกก็สามใบเป็นหกใบแล้วล่ะว่า
แปดแปดคันมันออกมาแปดแปดน่ะเพิ่นก็ได้หกใบแล้ว
โอ้
จ้ะ
ฝันล่าสุดว่าจังไดก็แม่
พันล่าสุดนี่พันยายยายพันจับปลาเด้อ เอฟซี
ค่ะ
พันจับปลานั่นปลาก็มีแต่ตัวใหญ่ๆก็เลยจับใส่ของใส่ของเลยสองของเต็มๆจ้ะก็เลยว่าอันตื่นลงมาก็คือว่าอันจับน่ะมันเป็นเจ็ดเนาะก็แต่ว่าเลขในแนวทางก็คือจังสองแปดเจ็ด
ค่ะ ค่ะ สองแปดเจ็ด
เออ
ค่ะ
อันในโต๊ะปลาน่ะมันสิมีอยู่แปดแปดปลาได้เนี่ย
อ๋อ ในป่ามีเลขแปดแปดอีก
จ้ะ
ใช้วิจารณญาณในการรับชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ
คือเสียงดีแท้
อ่ะแม่สวัสดีค่ะ
จ้า
สวัสดีแม่นางเนาะค่ะเนาะ
จ้า
ไกลขึ้นมาห้องดีแท้พี่น้อง จิบจิบจิบบรรยากาศบ้านนอกของเฮาเนาะเย็นสบายได้นานนี่
สวัสดีแม่นางนะคะ
เนาะ มื่อนี้บรรยากาศอยู่บ้านเฮานี่ เย็นเย็นสบายสบายไม่ได้ไปเลี้ยงงัวเนาะมื้อนี้เนาะ
จ้า บ่เขามาอาบน้ำอาบหยังเลยก็เลยมันแดดก็เลยบ่ไป
ค่ะ ค่ะ
ลูกเพิ่นเบิ่งแล้วติแม่
จ้ะ
แม่ก็ได้ได้พักผ่อนมื้อนี้
แม่นแม่ก็เลยบ่ได้ไปเลี้ยงงัว
อืมพุเที่ยก็ไปเลี้ยงอันพาลูกยามลูกไปธุระเนาะ
งวด
อืมพาพ่อมันนั่นแหล้วบ่แม่นลูกลูกเขาก็บ่ได้มาสนใจนำมันงัวแหละเขาก็อยู่กรุงเทพพู้นหมด
ค่ะ
อ๋อ อ่ะงวดบางเนืองงวดที่ผ่านมาน่าเสียดายนะแม่เนาะ
จ้ะ
กันรุดไป
ลดไปเออแต่ว่าทางบนมันก็เข้า สองตัวอยู่เด้น่ะเนาะ
ตัวใด
เอ้ามันก็เข้าสามแปดแปดยายให้สามแปดแปดมันมันมาแปด
ค่ะ
คันเอาซี่ใส่น่ะเนาะ
โอเคถือโตด
<laughs>
สามสามแปด
อืม
ถ้าเป็นสามสามสี่กับเข่าแล้ว
สาม สามแปดแปดอืม
อืม
เนาะนะคะ
แม่น
มันมาสองตัวนะแม่เนาะ
ค่ะ
จ้ะ
มันมาบ่ครบ
อาจจะว่าลางลางแม่ผัดให้หกสามมันผัดออกหกหนึ่ง
เนาะเขาตะเลขหกเนาะแม่เนาะ
สองแต้ม
แม่น
อ้าวบ่มีไผฮู้พี่น้องจักสิว่าจังใดละเนาะ
เออก็จักสิให้เฮ็ดจะได้แหละ เอฟ ซี อันยายก็คือเว้าแล้วนำความพันถ้าเทื่อมันแม่นก็คือว่าหั่นมันก็เข้าอันงวดนี้ก็คือจังพันต่ออยู่ดอกพันต่องวดวันที่วันที่หาบ่ยายพันนั่นโทรไปหาตังนี่จ้ะ
ค่ะ ค่ะ อืมฝันแล้ว
ก็เลยว่าเออ พันอันจับปลานั่นตังเอ้ยจับใส่ของใส่ของมีแต่ตัวใหญ่ๆสองของ
ค่ะแม่
ก็เลยว่าเออตื่นลุกมากับพ้าวมาเบิ่งความพัน
ค่ะ
มันก็เป็นแปดแปด สองแปดเจ็ด
อืมแปดแปดสองแปดเจ็ด
อืมอันแต่ว่าสองตัวน่ะมันเป็นแปดแปด
อืม
บัดนี้ก็มาตีความพันใส่ของมันสองหน่วยยายก็เลยว่าสองแปดเจ็ด
สองแปดเจ็ด
จ้ะ
สองแปดแปดผัดสิเป็นตัวเก่าเขาเคยบอกเนาะ
แม่น
<laughs> เอาเป็นสองแปดเจ็ดติแม่
จ้ะเอาสองแปดเจ็ด
ค่ะ ค่ะ
อันนี้ก็พอเป็นแนวทางอันคือความพันเนี่ยกันขันพันเนี่ยคือมันบ่พันน่ะนะ
อื ม
แต่ว่าป้านั่นโอ้ยจับจะได้กันถือ
ปลาหลายบ่แม่
ปลาหลาย
ปกติคนฝันเห็นปลานี่มักจะมีโชคเด้เนาะ
ก็แม่น
แม่นบ่
แต่ว่าให้เพิ่นไปหาซื้อให้ก็บ่ได้ดอกบ่ได้จักใบ
เอาแม่บอกให้เพิ่นไปซื้อตัวใดค่ะ
อัน แม่บอกให้เพิ่นไปซื้อสามแปดแปดตัวเก่านั่นล่ะ
โอ้
บ่มีเพิ่นว่าหาแต่ว่ามักแปดแปดนั่นล่ะแห้งเดี๋ยวนี้
แสดงว่า งวดนี่
จ้ะ
ยังอยากนำสามแปดแปดอยู่
แม่น
ก็เลยให้เขาไปซื้อ
ให้เขาไปซื้อก็เลยบ่ได้บ่ได้จักใบน่ะไผเอ้อบ่มีเพิ่นนะ
ลอตเตอรี่แผงใดก็บ่มี
บ่มี
หวายคือจะมาดังเนาะบาน
เขาได้ว่าอัน คันคันศูนย์แปดแปดนั่นมีเพิ่นว่าแล้วก็ สองแปดแปดนั่นก็มีอยู่
แต่ว่าคุณแม่อยากได้สามแปดแปด
ข้อยบัดย้านจะบ่เอา แม่น
ยังยังยังติดใจตอนนี้อยู่ยังอยากตาม
อืม
ติดใจติดใจอยู่เพราะว่ามันอยู่ใน
อยู่เจ้
งวดที่แล้วเนาะแม่เนาะ
พันมันก็จับปลาเนาะจับปลามันก็มีแต่มีแต่เลขแปดนั่นแหละมันก็มาสองแปดเจ็ดนี่นะสองหางนี่แหละ
จับปลานี่สองแปดเจ็ดแต่ว่าเลขค่าใจนี่สิเป็นสามแปดแปดคือเลขงวดเก่ามันมีป่ามันก็คิดแม่ก็เลยคิดว่าต้องมีแปด
แม่นนะ แม่ยานมันอืม แม่น
ก็เลยคิดว่าแม่ว่าจะเอาเลขเก่ามานำพร้อม
จ้ะ
ยังอยากตามอยู่เนาะ
ค่ะ
อยากตามหาสามเป็นหลักร้อยคือเก่าหามันสามแปด
แม่เนาะ
อ๋อ
แปด
สามเป็นหลักร้อยแปดเป็นหลักหน่วย
แม่น
วันนี้สองตัวแม่ แม่นมากตัวใดก็จ้าถ้าเป็น
อันแม่มักแปดแปดนั่นล่ะลูก
แปดแปด
แปดแปดแล้วก็ตัด
จ้ะ
แปดแปดเจ็ดน้ำอยู่บ่ไม่ยังวะค่ะ
แปดเจ็ดกับเอาซะ เพราะว่ากับมันขึ้นมันลงหามันขึ้นมันลงเนาะแปดเจ็ด
ก็ตัดเอาอยู่ในนี้เนาะ
ค่ะ ค่ะพี่น้องก็สิเป็น
ตัดเอาเลขตัดเอาเลขสามตัวสองแปดเจ็ดนี่
ค่ะ
จ้า
ความฝันของแม่นางนะคะ ฝันถือว่าฝันต้องงวดนะคะฝันเธอเดียวบ่คะแม่งวดนี้
จ้ะพันเถื่อเดียว
อืม
เออก็เลยนอนตื่นขึ้นก็อย่าลืมกลัวพันก็เลยโทรไปหาตังนะ
<laughs> โทรไปหาหนูเนาะ
จ้ะ
ย่านลืมเลยไปเล่าให้ฟังก็เลย
แมน
เป่ามาทายให้ เอฟ ซี นั่นแหละพี่น้อง
จ้ะ
เลขที่ชอบที่สุดงวดนี้นั่นคือ
แปดแปดนั่นแหละ
แปดแปด
จ้ะ
แสดงว่ามันใจแห้งเลยในงวดนี้
อืมก็มั่นใจอยู่
ปกติแม่ความฝันของแม่นี่มันมาในลักษณะสิมันเคยมาหย่อนบ่อย่าคือแม่อาจจะเอาไอ้สามแปดแปดนี่มาแบบว่ามาเป็นในงวดใหม่เนาะ
จ้ะ
เพราะว่ามันบอกงวดที่แล้วมันอาจจะมาออกงวดนี้สิแม่
เทื่อมัน มันสิมาออกงวดนี่ก็เป็นไปได้แต่ว่าเลขตัวนี้มันนำน่ะนะ
ฮะ
มันนำมันอยู่นี่นะเดี๋ยวนี้มันก็มาพันข้องเก่านี่นะ
อืม
พันอันนั้นอ่าพันรถนั่นก็พันสามแปดแปด
อืม
บัดนี้ก็มาพันจับปลาพันยังเป็นแปดแปดอยู่คือเก่า
เพราะว่าเพราะว่าป่านี่มันต้องตีแปดอยู่แล้ว
มันเป็นแปดอยู่แล้วตัง
อืมค่ะแม่
คือกันกับพันพันกำปูน่ะไปเบิ่งมันก็
ค่ะ ค่ะ
โอ้กบอยู่ลง
สี่หกหกสี่มันกับออกอีดี
ค่ะ อืม แม่มั่นใจแห้งได้พี่น้องงวดนี่นะคะ
จ้ะ
กับฝันตะต้องวดพุ่นล่ะเนาะแม่เนาะ
เออวันที่หายายพันเนาะ
อืม
อืมฝันกับวันที่ห้า
จ้ะ
โอ้มือดีเลยตาหัน
ฝันเทื่อเดียว
วันที่ห้าท่านว่าเป็นมือดีพร้อมด้วยหัน
เด็กมงคลวันมงคล
กบลงหงเหมือนเนาะ
แล้วก็สิได้โชคตัวขันฝัน
จับป่าเนาะ แม่นบ่แม่
จับปลาจับจับ
ขึ้นได้แล้ว
ใส่ของใส่ของสองของก็เต็มสองของ
ได้แล้วทหาร
อืม
เต็มสองของ
คันว่าฝันจับป่าจับกบนี่แม่นางมักมีโชค
เดี๋ยวก็แมนอยู่
แม่นบ่ งวดนั่นจับกบแม่นบ่
จับกบอันยายอันตีให้เจ้าว่าอัน เก้าเจ็ด
ค่ะ
มันก็ออกอีหลี
ค่ะ
อันนี้บัดนี้พันจับปลาบัดนี้
อืม
ก็สิมีโชคอีกว่าติแม่เนาะแม่เนาะ
เดี๋ยวบอกกับสาธุ เอฟ ซี ทุกคน อันที่ คือพันเนี่ยมันก็พันด้วยว่าตีตีตีหาเฮาตื่นมันก็แจ้งแล้ว
ก่อนสิแจ้ง
อืม
แม่นคันพันจังซี่นั่นคือมันคิว
ฝันจัง
คัน หลังจาก หกทุ่มมาหาสามทุ่มสี่ทุ่มมาพี่บ่มีบ่มีบ่มีเออ
บ่คิว
อืม
คันจากตีหนึ่งตีสองไปหาตีห้านั่นซัวพันน่ะ
เขาเอิ้นวันใหม่
แม่น
ฝันแบบนี้แม่ว่าซัว
แม่น
อาจจะแปลกอยู่เด้อแบบซัวๆนี่ <laughs> เนาะพ่อเนาะ
อืม
เอาแบบซัวๆนี่ล่ะ ฝันแบบนี้ซัวบ่ซัวแม่
ซัว
นั่น พี่น้อง
ขันหลังตีหนึ่งมา
จ้ะ
ค่ะ
มาหาตีสามตีสี่ตีห้าคือจังอันยายพันธุ์เนี่ยมันก็ตีห้ามันสว่างแล้ว มันหูเมือนั่นนะ
ซัวคือบ่ซัว
ค่ะ
สวยล่ะ
นั่น นี่ <laughs> เอาแบบซัวๆนี่แหละพี่น้องนะคะ
จ้ะ
อ่ะ ตัวเลข
ตัวเลขของแม่ก็มีซ้ำเนี่ยเอาแม่แม่มาค่ะ
จ้ะ
เบิ่งเบิ่งกันดู
สามแปดแปดนี่เป็นเลขน้ำเนาะเลขตาม
จ้า จ้ะ
ถูกไหมคะ
ยังมันยังมันติดใจ
ไออีอี อีอีตัวนี้หนักใจ
ตัวใดนักใจ
หนักหลายนี่
โอ
แปดแป้ด
แปดแปด
นักใจแห้งพี่น้องเอ้ย ซัวบ่ซัว
ชัวร์
นั่น <laughs> พี่น้องเอ้ย เป็นแนวทางเด้อนะคะเพราะว่ามาหาแม่นาง
จ้ะ
เพิ่นว่าฝันดี แอดมินก็เลยอยากมาเว้ามาเล่าสู่ฟัง ไผมักไผชอบก็ตามได้นะคะ เฮาบ่ฮู้ตัวมันออกเนาะแม่เนาะ
จ้า
ความซัวนี่คือซัวของเฮาเนาะแม่เนาะ
อันนี้แค่ ชัวชัว
ความฝันเฮา
กระสอบกระสอบแห้งตัวนี้แปด
ค่ะ
อ๋อ
แปด
สอบแห้งซัวแห้งคือตัวนี้แปดแปด
จ้า จ้า
โอ้ เลขบ่เปลืองเงินเนาะ
บกพวงงั้นได้มันแล้ว
เลขบ่เปลืองเงินเนาะ
แล้วก็บ่ได้กลับได้หยังหั้นนะคันที่ว่ามั่นใจก็คือคูณบนคูณล่างอะไรก็คือจบมันบ่ได้กลับ
บ่
บ่ได้หลายโตเนาะแม่
บ่ต้องกลับ
แม่นจ้ะ
เอาเทิงเอาล่างพ่อเนาะแม่เนาะ
จ้า
แม่เอ็นตัวหนังสือไปเนี่ยมันหลับยุงสิแม่เฮ้ยขึ้นเออเอ้ย
บ่ เงยขึ้นดิ
นั่นละ
จ้ะ
เห็นละบาดนี้อ่ะ อ่ะ สรุปเด้อพี่น้อง สรุปว่าตัวเลขของแม่นางนะคะ ฝันแม่นนะคะสำหรับงวดนี้นะคะคุณแม่ฝัน
แต่ว่ามือแม่กับบังตัวเลขอยู่แม่
อ่ะเอามือออกอ่าโอ
มือติลูก
จ้ะโอเคค่ะ
เค
โอเคเลยติ
อ่ะแม่เราย้ำความฝันอีกนิดนึง
เอออันแม่นั่นพันจับปลาเด้อได้สองของของได้ก็เต็มอีกอีกมีแต่ปลาตัวใหญ่ๆเด้อ
ค่ะ
เออก็เลยว่าเออแปดแปดนี่ชั่วแล้วล่ะ
อืม แปดแปดนี่ส่วนละละ
จ้ะ
ฝันว่าได้จับปลาตัวนี้ใหญ่เนี่ยตีเป็นสามตัวคือตัวใดแม่
สองแปดเจ็ด
สองแปดเจ็ด แต่ว่าสามแปดแปดนี่เป็นเลขเก้าบ่
เออเคือเพิ่น จ้ะ
คิดว่าเลขเก้าสิมาก็เลยสิตามเลขเก้าพร้อม
เออคือว่า
ยังติดใจ
มันยังติดใจอยู่อันสามแปดแปดกันเลย
สามแปดแปดติดใจค่าใจ
จ้ะ
วงกลมให้พร้อมว่าเอาตัวนี้ล่ะ
จ้ะ
ค่ะ
เอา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 หางเดียวนี่แหละ
อ๋อ เน้นหางเดียวเม็ดเดียว
จ้าเม็ดเดียว
สามแปดแปดนะคะ ฝันฝันได้จับปลานี่สองแปดเจ็ด
จ้ะ
ตัวเก้าสามแปดแปดนะคะสองตัวนี่จะเป็นแปดแปด
จ้ะ
แปดเจ็ด
จ้ะ
สองแปด แล้วก็สองเจ็ด
จ้ะ
เน้นที่สุดก็จะเป็นแปดแปดเนาะแม่เนาะ
จ้า
อ่ะขอบคุณคุณแม่หลายๆค่ะ อ่ะย้ำนะคะ เป็นแนวทางนะคะ ก็ให้ให้ เอฟ ซี นะคะ ใช้สติใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ แม่ขอบคุณค่ะ
จ้า
ขอบคุณแม่นางหลายๆด้วยจ้ะแม่สำหรับความฝันเนาะค่ะแบ่งปัน
จ้า
ใช้วิจารณญาณในการรับชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ